ใครกันหนอกลับบ้านมาอ่านหนังสือ ใครกันหนอยังไปเตะบอลทุกเย็น ใครกันหนออ่านกราฟพาราโบลาไม่เป็นใครกันหนอแอบเล่นเกมออนไลน์
ลับของเด็กเทพศิรินทร์นะครับ ก็จะอยู่ในห้องสมุดครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา ไปดูกันเลยว่ามุมลับเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็ทำไมถึงเป็นมุมลับ แล้วก็เป็นแบบซอกหลืบขนาดไหนแล้วเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูกันนะครับ มุมลับของเด็กนักเรียนเทพศิรินทร์ครับ ก็เป็นห้องสมุดเทพศิรินทร์นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันเลยนะครับ ตามเข้ามาเลยครับ ก็เป็นมุมนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าเป็นยังไงบ้างเป็นมุมลับหรือเปล่า ก็ ที่เป็นมุมลับนะครับ ก็เพราะว่ามันเป็นซอกเล็ก ๆ อย่างนี้ แล้วก็เด็กนักเรียนเนี่ยจะชอบเข้ามาซุ่มอ่านหนังสือกันนะครับ แล้วก็เข้ามาวิ่งเล่นกันบ้างตอนม.5 มันก็วิ่งเข้ามาเล่นปาจรวดอะไรกันหรือเข้ามาเล่นเข้ามาอ่านหนังสือเยอะแยะเลยครับ แต่ไม่มีเข้ามาฉี่หรืออะไรนะครับ แบบถ้านักเรียนจะจีบกันเนี้ยก็เขาก็เข้ามาจีบเนี้ยเคยเดินเข้ามาแล้วก็เจอเหมือนกันแล้วก็ นักเรียนจะจีบกันเนี้ยก็เขาก็เข้ามาจีบเนี้ยเคยเดินเข้ามาแล้วก็เจอเหมือนกันแล้วก็
อ๋อ
มันลับจริงๆนะมันแบบเป็นที่ละสายตาคนครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
แล้วเบน เคยมาจีบใครแถวนี้ไหมครับ
ยังไม่เคยมาจีบเลยครับเพราะว่ายังไม่มีคนมาจีบตรงๆ
ในวันนี้ใครกันหนอลิขิตชีวิตของเราใครกันหนอที่จะเศร้าจะสุขกับเราไปทุกทีใครกันหนอสร้างอนาคตให้เราวันพรุ่งนี้ใครกันหนอคนคนนั้นนั่นเป็นใคร ใครกันหนอเป็นเด็กดีทุกวัน ใครกันหนอทำแอดมิชชั่นให้เป็นสงคราม